มีความสุขกันแล้วกัน คราวนี้เนี่ย สถานที่แรกที่เลือกมาวันนี้ก็คือวัดป่าสุทธาวันเนี่ยอันนี้เป็นวัดป่าที่เป็นแห่งแรกของ พัทยา เป็นวัดที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ ก็คือเป็นสาขา ถ้าใครรู้จักวัดดังๆแถบนี้ก็คือวัดช่องลม เออก็คืออันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาขาของวัดช่องลมเหมือนกันก็คือภายใต้ต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงเกจิอาจารย์ที่ดังๆที่แบบ เป็นที่นับถือก็คือหลวงปู่บัวเกตหลวงปู่บัวเกตเนี่ยก็คือตอนนี้เขาก็เป็นพระภิกษุที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่เป็นพระนักพัฒนา นะครับเขาก็สร้าง พัฒนาวัดหลายๆวัดที่อยู่ใน
ใช่เขาจัดให้พิเศษ
สวัสดีครับ
ฝั่งกับกับพี่
รออะไรอยู่ครับตอนนี้
เราคนหาที่ตาครับ
อ๋อ
มันเป็นโบเก้วง โบเก้หมุนวน
เอาอะไรมาถวายครับ
ร้านบุญสุขใจ สาธุ
อ๋อ
ไม่ลอก
ป้าเขาคุ้มไม่เฉยแต่ถ้าป้าจะเสียงก็ได้ อันนี้อุ้ยแม่หญิง
สูงหรือเปล่า
เป็นพิธีกรหน่อย วันนี้เราอยู่อยู่ไหนกันครับ
วันนี้เรามาเออถวายสังฆทานสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถวายสังฆทานที่วัดป่า เอ็กเอ็กเอ็ก ดีค่ะดี
เราเปลี่ยนได้ไหม
และกำหนดการถัดไป
แล้วเดี๋ยวเราจะไปกวาดลานวัดแล้วก็ไปกินข้าวกันต่อค่ะไปดูกันเลยค่ะ
โอเค โอเค
ค่ะ
นี่เป็นยูทูบเบอร์ได้เนี่ย
ได้ไหม
เป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วเนี่ย ใช้ได้เลย
ยูทูบเบอร์คู่แข่งเก๋ไก่สไลเดอร์
เป็นเก๋ไก่สไลด์ลื่น
เออสูสีมากับเก๋ไก่
เดี๋ยวเซลฟี่
แต่ไม่ก็อย่ามาไหนครับครับ
นี้เราไปกินป้าประภัยกันนะครับ ตอนนี้เรามาถึง House of Benedict ร้านกาแฟ Go
โอ้ มี ticket เข้าด้วย สมาชิกเรานะครับ ค่าเข้าเหมือนฟาร์มโชคชัย
ทำพวกใครเหรอ
เหมือนฟาร์มโชคชัย โอ้โห พี่ต้นนะฮะเปลี่ยนเสื้อแล้วเว้ย
อยู่แล้ว
ยอดไม่โดนหักคะแนนละ นี่นี่ไม่โดนหักคะแนนละ
ฮาวายแท้
นี่โดนหักคะแนนแน่นอนนี่
ไม่ฮาวายตรงไหนครับ
ไม่ฮาวายครับไม่ฮาวายผิดทีมผิดทีมผิดทีม
ชนเผ่า
เย็นสบายนะพี่เอ๊เย็นน่ะ
ในกระเป๋ามีอะไรเป็น พี ซี อาร์ ไหม มีมีอะไรอย่างเงี้ย
วิดีโอ ไฟเบอร์กลาสไม่ใช่พีพี อ๋อ เน้นสวยงามไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เน้น
ไปถ่ายข้างบนได้ ข้างบนมีเตียงเต็มเลยนะ ไปทำนอนแฟรงค์ได้
ยังไม่ได้ซื้ออะไรกินเลยเดี๋ยวซื้ออะไรกินซะหน่อย เอา Mermaid Tear ครับ
น้องเบสมาว่ะ น้องเบสเนี่ยน้องเบส
ค้างไว้ค้างไว้ มองกล้องนี้ด้วย วิดีโอวิดีโอ
พี่เอ็กซ์สนใจไหม
จะข้ามไป
แกไปตัดพี่ตูนแล้ว
ยาว
ดูท่าดูท่า เนาะ ลูฟี่ลูฟี่
ไปก่อนไปก่อน
กินอะไรพี่ กินอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายนะ
โซดา ดูตากล้องครับ อืม
ราชาโจรสลัด
ไม่มันเป็น
กินอะไรกันอ่ะ
นะ
ไม่เหลือแล้ว
หมดแล้ว
อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ไอศติมไอติม
หอยติม
ผ่านการใช้งานไปอย่างชัวร์
ใครอะ
วิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ ไม่ผมมาคุยเรื่องบินกับพี่อ๋อ
อ๋อโอเคโอเค บินข้าวเหรอ
พี่ต้องไปซื้อพี่ต้องไปซื้ออาหารทะเล
สั่งไว้แล้ว จริงๆจริงๆหอยหมากก็อยากกิน หอยหมากกินไหมหอยหมาก ครึ่งโลก็ได้
หอยหมากคืออะไรหอย เราก็ถึงบ้านตากันแล้วนะครับ ดูวิวสวยงามมากขึ้นกว่าเดิมนะ
โอ้โหเขา renovate ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวตอนเย็นเรามาทำปิ้งย่างอาหารทะเลด้วยกันนะครับ
เออ ขอให้ฝนไม่ตกรอบนี้
ไม่น่าตกแล้วนะวันนี้
ห้องพักสวยมากครับ ใกล้กว่าใกล้กว่าทะเลก็ไม่มีแล้วเนี่ย
<laughs> นอนอยู่บนทะเล พี่ไปเช็คอินก่อน
โอเค
เช็คอินก่อน เอา action
นี่นะฮะฟ้าเปิดมากเลยวันนี้
เออ
เรารอมาทำปิ้งย่างบาร์บีคิวอาหารทะเลกันนะครับ บรรยากาศดีมากช่วงนี้ นะเราเพิ่งมาถึงบ้านตากัน
เออ
แอคบางสลี
เดี๋ยวแดดเข้าหน้าหน่อยดิจะได้สว่างสว่าง โอ้โห สุดยอด
บรรยากาศ พื้นที่ ทำอาหารที่ hang out กันช่วงเย็นนะครับ
สุดยอด
นี่เราเดินมาดูวิวกันก่อน
เออบอกพี่นัทดิว่าเดี๋ยวจะกินเผื่อ
โอ้โห บ้านตา ไม่มาได้ไง
ไม่มาได้ไงดูดิโอ้โห
เดี๋ยวกินอาหารทะเลเผื่อด้วยนะ
โอเคครับ
แต่ว่าหัวใจเธอฉันเปรียบล้น ฉันฉันก็ต้องทำตัวยังไง
ดูเราดู ว่าจะตกถึงนี่เปล่า
ไม่มี ไม่ถึงหรอก
ดูที่ทางลมดิโยนหญ้าดิ โยนหญ้า
จะตีกอล์ฟเปล่า
<laughs> โยนหญ้าดูที่ทางลมดิ
เนี่ยมันกำลังมาแล้วเห็นไหม
เสียแน่เสียแน่
ลมมันแน่ ฮ่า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 
มันตกตรงนู้นหมดแล้ว
อัตราต่อรองหนึ่งต่อสี่เลยเหรอ
หนึ่งต่อสี่
หนึ่งต่อสี่ ก็รอมันหยุดไงรอมันหยุดรอมันหยุด เออย่างนั้นก็ได้
ไม่ตอนนี้
ปรับชัวร์เลย
เฮ้ยตาตามตารางนี้มันกี่โมงหกโมงปะเริ่มกิน
เริ่มกินได้เลยเนี่ยอาหารมาแล้วกินได้เลย
แต่แกกินไปไกลแล้วนะ
กูนำไปเยอะแล้วไอ้เหี้ยหมดเป็นกลมแล้ว
เฮ้ยเก็บของก่อนไหมทำไมไม่รอกูเลยอ่ะ
ไม่น่ารอดอ่ะ
มึงรู้ไหมกูอยู่บางเสร่กูไปซื้อถึงแสมสาร
ทำไมไปไกลจังอ่ะ
ของสดไง
ยังไกล ทำไมหรอ
คนเป็นตัวแรงโน้มจวน ทำให้น้ำตาฉันร่วงหล่นลงมาแตกสลายหัวใจ แตกสลายในทั้งหัวใจ เป็นเพราะใคร
ไอ้นนท์อยู่ไหนพิธีกรหน่อย
แนะนำ อ๋อเขาเหงาเนี่ย
เหงาเหงา อ้าว
ตอนนี้
พิธีกรครับ
ด้วยบรรยากาศอึมครึมอย่างนี้ครับก็อาจจะมีคนเหงาได้บ้างครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ ริมทะเลแบบนี้นะครับ ก็ไม่แปลกที่จะเห็นพี่เบนพศนะครับมานั่ง
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ยูทูบเบอร์
วิว
เก๋ไปอบหลังหน่อย
พี่เป็นขอ
ช้าแบบนี้
เลยได้ไหมอ่ะ
เอาตกเลยได้คอนเทนต์ ขอตกหน่อยคอนเทนต์เร็ว เดี๋ยวลง TikTok
เฮ้ยเล่ากว่า
นี่นี่
เอ๋นั่งคู่ดิ
นี่คู่ใครอ่ะ
พี่เบนพศ
เฮ้ย
เฮ้ย
ได้เดี๋ยวเกมต่อยกู
ไม่ได้ไม่ได้
งอนแล้วเนี่ยงอนแล้ว
คลิปเก๋นี่สุด พูดถึงเขียวเนี่ยชิงช้าเนี่ย ล่วงก็คือจมเลยพี่
จม
อ่ะมึงล่วงให้กูดูหน่อยสิสักทีเฮียบอกให้จม
น่าเล่นเหมือนกันนะเจ็ตสกี
เอาดิ ชั่วโมงละพันสอง
ถ่ายรูปให้หน่อย
อ่ะได้ละได้ละ
ได้แล้ว
รูปนึงครับ
โอเค
สอนผม นี่แค่นี้พอก่อน ไม่เดี๋ยวพี่พี่ใช้ช้อนพี่ก็ได้
ขอขอจานแบ่ง
ครับ
จานแบ่งคู่ขอจานแบ่งจาน
รู้เหรอ
แก้วที่เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยนับไม่ถ้วนแล้ว
ไม่ถ้วนแล้ว อือหือน่ากินจริงๆ นี่ผู้จัดผู้จัด อือหือเป็นไงครับเป็นไงครับ
พี่ตูนจริงๆพี่ลงปิ้นพี่ตูน
เป็นไงครับเป็นไงครับ สดไหมครับ
อุ้ยอุ้ย ไม่แสดงออกไงพี่ตูน เครียดเลยกู
ลงไหมนะเชฟ <laughs> ไฟแรงแล้ว
ต้องเอาถามเพิ่ม
อันนี้ก็ระวัง
แค่นั้นแหละ
บางครั้งก็สงสัยว่าเบโตไม่ได้ยังไง
ดามท่าหมาไม่เต็มใจเลยเฮียดูดูตรงตัก
เตาสุดท้าย
มาตอนจบนะมึงอ่ะ
เหมือนตำรวจอ่ะ
ฮะ
เหมือนตำรวจ
ทำไมครับ
มาตอนจบ
แสงหมดแล้ว
เล่นเลย คืนนี้เล่นเลยนะ
โอ้โห
พี่เบนบอกเล่นมึงก่อน เฮ้ยวันนี้ผมทำให้ลูกพี่ผมมีความสุข
เฮ้ย
เฮ้ย หวานเจี๊ยบเลยว่ะหวานเจี๊ยบเลย
ลูกพี่มึงใครวะ ลูกพี่มึงใครอ่ะ
ไปทำที ทำไมอ่ะ ไปทำอะไรมาที
เด็กเชียร์เบียร์ อิ่มยัง
อะไรทุกอย่าง
ตัวเมื่อกี้แม่งไม่ร้อน ตุกเหรอ อ๋อโอเค
เอาไปริมตัวไปร้อนไอ้ลืมปิ้ง
ตัวนั้นมันไม่ร้อน
ลืมวิ่ง
กัดที่น้ำไหลโยกเลย เลยใช่ปะ
เออเราลืมซื้อของหวานว่ะพี่ต้น ของหวานของหวาน
ข้าวเหนียวมูนหมดแล้ว
เติมไฟอาจจะได้นะ
จริงๆเดี๋ยวพอ
ได้แล้วแหละ
งั้นจะไฟไหม้
ขอจ้านหน่อยนะเดี๋ยวผม ล้างมือไปเตรียมเกม
มีคนเล็งปลาตัวนี้
งั้นไฟจะไหม้แล้ว
ดีก็ถือว่าได้มา get together กันนะครับ มีเพื่อนๆมาจากทีม พี ดี Tech ด้วยนะครับ ก็ดีก็จะได้มารู้จักกัน แล้วก็สนุกเนาะครั้งนี้ก็สนุกดีรู้สึกกินดื่มกันเยอะ กว่าปกติ
เอาเอาแบบคลี่หน่อยคลี่
ขี้เหรอขี้เหรอเดี๋ยวไปห้องน้ำแป๊บนึง
โอ้
น้องพิว
โอเค โอเค
ได้นะครับก็หวังว่าเจ้าตัวก็จะได้รับแล้วก็ดีใจที่เอ้ยได้ใช้งานจริงๆนะครับ ก็เดี๋ยว เอาเอาคนแรกก่อนแล้วกันนะครับ ก็เป็นพี่ฮิมอนันตการนะครับ ก็เดี๋ยวพี่ฮิมจะไปอยู่ ดี เอ็ม โอ ดูแลงาน พี วี ซี นะครับ
ดี เอ็ม โอ
พี่เบนมอบมอบ
ก็ขอมอบชุดเครื่องนอนโตโต้
ไม่ไม่ไม่ฝั่งนี้
นอนเต็มคืน
พอดีว่าพอดีว่า พอดีว่าพี่ฮิมนะครับกำลังจะคลอดนะฮะ
อ๋อขอบคุณมาก
พี่นนท์จะไปอยู่ที่
อ้าวมองกล้องครับ
หน่วยงานเซลล์นะครับ
หนึ่งสองสามโอเค
ไปหน่วยงานนั้นแล้วก็ขอให้เอ่อ search ข้อมูลง่ายนะครับ เพราะว่าก็ได้เปิดตัวกับทีม เอ็ม ไอ ไปแล้ว ขอให้ดึงข้อมูลได้ไวๆนะฮะฉับไวแล้วก็ขอให้
จะมีใครเข้ามาบ้างหรือเปล่ามีคนคุยไหมทำอะไรอยู่ชอบใส่ใจชอบใส่ใจจะชอบเธอมาตลอดจนมันชอบใส่ใจ เธอมีเงินใช้พอบ้างหรือเปล่าอะไรหรือยังฉันเป็น
วันนี้หลังจากที่ทานอาหารกันมาเมื่อคืนนะครับ เราก็มากินข้าวเช้ากันที่บ้านต๊ะ ก็เป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับ Outing ABC ปีนี้สองพันยี่สิบสาม ครับผม
อ่ะพี่ต้น check out หน่อย check out หน่อย
ง่วง <laughs> สนุกมากครับ เมื่อคืนร้องไปหลายเพลงเจ็บคอ
เออโอเคโอเคโอเค
เอาแกงแกงรีบละ กินรอ